สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม PREWERTH นะครับผม วันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft Tycoon นะครับ New ด้วยนะครับผม อย่าลืม New ด้วยนะครับ เป็นเกม Roblox นะครับผมเข้ามา เพราะไม่รู้ไม่มีอะไรเล่นนะครับ มาดูยอดไลค์โอ้ยสุดยอดเลย เอาเกมดี พี่ <laughs> กระชายอีกละ เซิร์ฟเวอร์ VIP 45 Robux โอ้โห แต่ละโหแต่ผมมี0 Robux นะ ก็จนนะครับ โอเค โอ้ยเซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟแค่4คนเองเลยเนี่ย มันจะสนุกไหมนะ มีแค่4คนเองเหรอ ดู store หน่อย โอ้โห มีของขายด้วย เดี๋ยวผมไปลองเล่นเกมกันเลยดีกว่านะครับทุกคน เปิด Roblox ไปเลย ตอนนี้เราเข้ามาในเกมนะครับ Welcome to Minecraft Tycoon โอเค Jam one of the four Tycoon How to play Play เลย ไม่รอช้า โอ้โห ขึ้นมาก็มีของให้ซื้อกันเลยนะ โอเคแต่เราไม่ซื้อครับ เราจนครับ เฮ้ย มันมีอะไรตืดตืดตุ๊ดตุ๊ด มีบีดาบให้เราอันหนึ่งฟัน ฟัน เป็นไรวะ ตูด เอา ไม่มีอะไรนี่วะ วิ่งไงเนี่ย กดวิ่งไม่ได้ เขาวิ่งยังไงไม่รู้ shop cash บอก cash ไม่มี แต่ของเราอยู่ไหน บ้านของเรา โอ้โห บ้านของเราอยู่นี่ เรามีดาบอันนึง ทีม อเล็ก โอเค เข้าไปเลย พีเวอร์ไทคูน สร้างก่อนเลย สร้างยังไง 0 บาทตรงนี้ วิ่งยังไงยังไม่รู้เลย อู้ โอ้โห อะไรครับนี่ นี่มันบล็อกใน Minecraft ชัดๆเลย โอ้โห โอ้โห ตอนนี้เราดูเงินยังไง ตอนนี้ผมมีอยู่ 2,000 ใช่ไหม ซื้อ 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 รวยครับ ซื้ออีก ซื้อ อ้าว เงินไม่พอ 4,000 ตรงนี้ต้องใช้เงิน 4,000 เอ้ย 4,000 4,000 อะไรล่ะ มีอะไรฟรี ฟรี ไม่มีอะไรเลย ที่รับเงินเราอยู่ไหนวะ โอ้ มันให้เงินเองเลย มันไม่ต้องรับเลยเลยเนี่ย เฮ้ย สุดยอดไปเลย เกมดีนะครับ ทุกคน นี่เป็นการลำเลียงบล็อก การลำเลียงอะไรเพื่อน นายจะมาบุกบ้านเราทำไมเนี่ย ฮะ วิ่งยังไงเรายังไม่รู้เลย นาย อย่ามาบ้านเราเด็ดขาด ไม่งั้นเราจะฟันตูดนายอะนะ เฮ้ย ซื้อได้แล้ว 4,000 โอเค เรามาทำ ที่ผลิต วัตถุดิบของเราก่อนดีกว่านะครับ เรายังไม่ต้องไป ซื้ออะไรฟุ่มเฟือยมาก มาซื้อของวัตถุดิบดีกว่า โอเค ตอนนี้ มีอยู่ 2,000 3,000 ตรงนี้ต้องใช้10,000นะครับ เดี๋ยวผม ไปหาดูที่ถูกๆก่อนนะ นี่ไง1,700อะไร buy outdoor flower อะไรเนี่ย ช่างแม่ง ดอกไม้ โอ้โห เอาอีก เอาอีก หุยไม่ได้ เงินไม่พอ โอเค เงินพอแล้ว โอ้ย รวยซะอย่าง ซื้อได้ทุกอย่างเลยบอกเลย ปี โอ้ นี่หรือประตูบ้านพีเวอร์ โอ้โห เท่จังเลย เท่จัด โอ้โห นี่ต้อง 20 ล้าน โอ้โห โอ้โห ถูกรางวัลที่1เลยนะเนี่ย โอเค เป็น 2,000 ซื้อมา ซื้ออย่างเดียวครับ ไม่รู้มันคืออะไร ซื้ออย่างเดียว อันนี้ 10,000 โอ้โห เครื่องผลิต 10,000 เลยเหรอ นายจะเอากับเราเกินไปแล้วนะ เดี๋ยว เราเอา 10,000 ดีกว่านะครับทุกคน เรามาเอาผลิตภัณฑ์หรือเครื่องผลิตของเราดีกว่า เราไม่ต้องไปตกแต่งบ้านอะไรมากนะครับ แค่เขาเข้ามาไม่ได้แล้วก็พอใจแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาเข้ามาฆ่าเรานะทุกคน โอเค ตอนนี้มีอยู่ 7,000 7,600 7,800 8,000 8,200 8,500 ดี ตอนนี้จะ 10,000 เนี่ย นี่ลองมุมมอง APP ดู ดูบ้านเขาดีทุกคน โอ้โห ถึงกับพูดไม่ถูกเลย โอ้โห สวยจัด โอ้โห เขาเล่นนานเท่าไหร่แล้วเนี่ย ดู เฮ้ย เพื่อนบ้านตรงนี้มันคุ้นๆนะ แล้วมันคุ้นๆนะนาย เราสร้างแบบ เหมือนเขาดีไหมทุกคน มันก็เหมือนกันทุกคนนี่แหละ ผมก็ว่างั้นแหละ เราจะสร้างเหมือนเขาทำไม เพราะว่ามันเกมมันสร้างมาให้เหมือนกันอยู่แล้ว ผมนี่ก็แปลกเนาะ วีตรงนี้เท่าไหร่ 500 500 500 คืออะไร เปิดประตูใช่ไหม ปิด มันคืออะไรครับทุกคน มันเป็นสีเขียว โอ้ จะเป็นเปิดเลเซอร์ โอเค เรามีอะไร ซื้ออีก โอ้ย 6,500 รวย ซื้อรั้วไปเลย รั้วอย่างสวยนี่ รั้วโคตรสวยนะครับทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวผมดูก่อนนะ อุ้ย 5,000 น่าซื้อ คืออะไร กำแพงบ้าน โอ้โห บ้านเราเป็นรูปเป็นร่างนะครับทุกคน สุดจัดเลย เดี๋ยวผมขอดูไอ้ที่มันถูกๆก่อนนะ อันนี้ 80,000 อันนี้ 25,000 เดี๋ยวผมเอาตรง 7,000 ดีกว่า โอเค 7,000 ได้อะไร เฮ้ยเพื่อน นายอย่ามาบ้านเรา อุ้ย นายจะมาทำร้ายบ้านเราเนี่ย เราไม่ให้นายเข้าบ้านเราหรอก บ้านเรามันยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับทุกคน เราก็ต้องห่วงนิดนึง ตรงนี้เป็นอะไร มันเป็นเหมือน เขาเรียกว่าอะไร ตรงชมดอกไม้ตรงหน้าต่างนะ เดี๋ยวผมเก็บเงินซื้ออะไรดีกว่า อันนี้คือ room window window ก็คือหน้าต่างใช่ไหมต้องสร้างหน้าต่าง อันนี้คือ hell coding ไม่รู้จัก ผมซื้ออะไรดี buy house window อ๋อนี่อันนี้มันหน้าต่างนี่หว่า ผมซื้อที่ผลิตดีกว่านะทุกคน ไม่ดีกว่าว่ะ ผมตัดสินใจแล้วซื้อ house window ไป โอ้โห กระจก โอ้โห อย่างสวย แต่ไม่มีประโยชน์ โอเค <laughs> สวยแต่ไม่มีประโยชน์ครับอันนี้ เดี๋ยวเราเก็บเงินเอา 25,000 ดีกว่า เป็น diamond นะครับ เป็นเพชร โอ้โห โก้ที่ เป็นการซื้อเครื่องผลิตเพชรงั้นหรือ โอเค เรามีเครื่องผลิตเพชร เราคงจะรวยน่าดูนะครับผม อันนี้เรามีแค่ทอง มีแค่มรกต มีอะไรเยอะแยะเลย มี redstone ด้วย แต่เรายังไม่มีเพชรนะครับ ทุกคน เราต้องมีเพชรนะครับ มันค่อยจะสามารถได้ง่ายๆนะครับ โอเค อุ้ย ดูดิ หูแพง แพง แพงครับ เราไม่ยุ่งนะ เกี่ยวกับ มันคืออะไรวะ อาวุธเหรอ Mega OP one hit one hit โอเค มันคืออาวุธนะครับทุกคน เราไม่ใช้อาวุธนะครับ เราจะเป็นสายแบบ เขาเรียกว่าสายอะไร สายดีนะ สายเพื่อนบ้านนะ โอเค ซื้อมาเครื่องผลิตเพชร อันนี้คือ miner คืออะไรวะ ผมรู้จักนะ ผมรู้จักแต่เครื่องผลิตเพชร diamond iron พวกนี้ คือผมก็ไม่ได้เก่งอังกฤษเนาะ ผมก็ได้นิดหน่อย โอเค มันตืดๆอะไรเยอะแยะเนี่ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อันนี้ 8,500 ซื้อเลย คืออะไร เอ้ย อันนี้เป็น 85,000 นี่มันไม่ใช่ 8,500 โอ้โห <laughs> อันนี้ 12,000 ซื้อ room window ห้องกระจก โอ้อย่างสวยนะครับ เท่านี้เขาก็ไม่สามารถเข้ามาบ้านเราได้แล้ว เห็นไหม โอ้โห เท่ ปกติ Minecraft สูง 2 บล็อกนะครับ อันนี้น่าจะเตี้ยกว่าตัว Minecraft อีกนะผมว่า <laughs> Roblox นี่ซื้อเลย calling เฮ้ย มันคืออะไรวะ อ๋อ เป็นหลังคานะครับ หลังคาที่เป็นรูป นั่นแหละครับ <laughs> รูปนั่นแหละที่เราเห็นตอนแรกนะครับ มันก็เท่นะ เห็นอย่างนี้ก็ช่างนะครับ มันก็เท่อยู่ โอเค ท่านอันนี้ 15,000 room calling อ้าว ตูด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 อะไรเนี่ย นั่นมันคือเสียงอะไรวะทุกคน ผมยังไม่รู้เลย โอเค พอดีอย่างรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา 60,000 เลยนะครับ เรารอเงิน 60,000 เลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้เงิน 60,000 แล้วนะครับ ดูหน้า โอ้โห อุ้ย อุ้ย อะไร อุ้ย อุ้ย อะไรเนี่ย <laughs> โอเค เฮ้ย ตัวนี้เป็นหีบด้วยนะครับ เราจะมาอัพเครื่องเลยนะ มันเป็นอะไร miner miner มันคืออะไรกันเนี่ย อ๋อ บล็อกอันนี้ มันเป็นบล็อกเหมือน บล็อกอะสร้างประตูไปนรกนะครับ อันนั้นเหมือนอันนั้นน่ะ เออ เออ นั่นแหละ โอเค ที่เรามีเงินแล้ว โอ้โห เงินเข้าอย่างเยอะเลยนะครับทุกคน ดูดูดู โคตรไว โคตรไว โอ้โห เรามาสร้างอันนี้เลย บึ๊บ คืออะไรวะ มันคืออะไร ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนะทุกคน มันคืออะไรเนี่ย ผมซื้ออะไรของผมเนี่ย เฮ้ย ฟุ่มเฟือยชิบหาย <laughs> อันนี้ 75,000 buy settle holder คืออะไรไม่รู้ แต่ผมจะเอาอันถูกก่อนนะครับ เราสายถูกนะ ไม่ใช่สายแพงนะ เราถูกๆไปก่อน อันนี้คือ buy star race อะไรเนี่ย risk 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 ดวง <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค นี่มันไม่มีอะไรสร้างอีกเลยเนี่ย โอ้โห สุดยอด นี่ผมต้องรอเงินขนาดไหนเนี่ย อุ้ย 35,000 ได้แล้ว ซื้อเลย โอ้โห มันเป็นบันไดนะครับทุกคน มันเป็นบันได มันเป็นบันได เฮ้ย ข้างบนนี่ก็ของแพงอยู่นะ 50,000 แล้วก็ 75,000 เลยนะ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับทุกคน แล้วก็สร้างแร่สร้างอะไรก็โอเคอยู่ พอได้อยู่นะครับ ดูดูดูขึ้นไวอยู่นะ แต่ผมว่าจะเอาตัวนี้แหละ Up Down Portal อะไรเนี่ย โอเค มันได้150,000ครับ เดี๋ยวผมไปเยี่ยมเพื่อนบ้านดีกว่านะ หลังจากเราที่หลัง จากการรอคอยนะครับ เราต้องมาเยี่ยมเพื่อนบ้านสักหน่อย หวัดดีเพื่อนบ้าน หวัดดีนาย ไฟกับเราไหมล่ะ เฮ้ย เขาโดนแล้ว เขาโดนแล้ว เขาหนี เขาหนีครับ เขาหนี นายจะหนีไปไหน นายจะหนีไปไหนนาย นายผู้เล่นใหม่ไหมเนี่ย นายผู้เล่นใหม่ไหมเนี่ยอุ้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 ยรังแก รังแกผู้เล่นใหม่ อุ้ย จะหนีไปไหน อย่าเข้าไป เชื่อเรา เอ้า บ้านเขานี่หว่า เอ้า ผมก็นี่เฮ้ย มันจะมีคนบุกบ้านเราครับทุกคน เขาบุกบ้านเราไหมเนี่ย นายจะบุกบ้านเราเหรอ นายจะบุกบ้านเราใช่ไหม นี่ไฟเลย ไฟเลย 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 แทง แทง จ้วง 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 บอกแล้ว พี่น่ะโหดเกิน น้องสู้พี่ไม่ได้หรอกไอ้น้อง บอกเลย พี่อะสุดยอดแล้วในการ PVP นะ ไม่อยากจะโม้ แต่ก่อนนะอุ้ยพี่ต่อให้10เลยนะน้องๆ พี่ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่ ถ้าโม้แล้วเดี๋ยวเขาหาว่าโม้นะครับ โอเค เดี๋ยวจะสร้างที่ผลิตแร่ดีกว่า หลังจาก ก่อนที่เราจะสร้างนะครับ เราไปหากวนคนดีกว่านะครับ เฮ้ย นี่ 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 เราไม่เป็นมิตร ก็คือเพื่อนบ้านโหดร้าย ที่โหดร้ายที่สุด โหดร้ายที่สุด โหดร้ายที่สุด เอานะ เดี๋ยวผมไปแกล้งผู้เล่นใหม่ดีกว่า เขาเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ แต่ เขาน่าจะ โอ้โห ชื่อมันเป็นสีอะไรด้วย นี่ไง นี่ไง เราไม่ดีกับนาย เราฟันอย่างเดียว เราฟันอย่างเดียว เอาดิ เอาดิ หุยหุย นี่ยังไงล่ะ บอกแล้วพีเวอร์ไม่เคยเสียท่าให้ใครดูจากดาบสองดาบที่เห็นอยู่ข้างหลังอ่ะ เออ บอกแล้ว โอเค เขาจุดๆไทย เขาถึงกับพิมพ์ไทยเลย โอเค เขามาประท้วงหน้าบ้านเราครับ เอาดิ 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 เจ้าของบ้านมาแล้วอ่ะ เอาดิ เอาดิ โอ้โห บังอาจ บังอาจมาก ไทยเราพิมพ์ว่าอะไรดีครับ ครับ โอเค <laughs> เราพิมพ์ไทยไปนะครับ ถ้าเขาบอกว่าไทยเราก็พิมพ์ไทยไปเลย เราไม่ต้องพิมพ์ภาษาอื่นเฮ้ยเขามีธนูครับทุกคน เขาเติมแล้วเนี่ย ดูเขา เพื่อนบ้านมีปัญหานะครับ ผมไปกวนเขานะครับ ดูดิ เขาจะเอาธนูมาไล่ยิงผมครับทุกคน ดูดูดู ไปกวนคนอื่นแล้วดูดิ เขาอยู่ไม่ได้แล้วครับ เขาโดนผมกวนนะ เดี๋ยวผมไปซื้ออัพแร่ดีกว่า เฮ้ย อันนี้มัน150,000เลยเหรอ เดี๋ยวผมไปฟันกับเขาดีกว่านะ เออ ผมน่าจะสู้ได้นะครับ ตอนเอ้า What the fuck <laughs> ดีๆก็ตาย What the fucking shit เฮ้ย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  นาย นาย เราคนไทยนะนาย ฮัลโหล คนไทย คนไทย คนไทยอะรู้จักเปล่า คนไทยอะ คนไทยแปลว่าอิสระ บอกแล้ว คนไทยอิสระ คนไทยเมืองเถื่อนนะครับ นี่ไงคนไทย นี่ไง อยู่ไหน อยู่ไหน เขาว่าผมอยู่ไหน ก็อยู่ข้างหลังคุณนี่ไง เห็นไหม อะไร นายทำอะไร เราซื้อให้ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ มันไม่ใช่บ้านเรานะครับ เราซื้อให้เขาไม่ได้ เฮ้ย ถ้าเราซื้อได้เนี่ยเราซื้อให้หมดแล้วนะ เดี๋ยวเราไปอัพ ที่ผลิตแร่ดีกว่านะครับ แล้วเราจะซื้อ มันมีซื้อดาบซื้ออะไรไหม เดี๋ยวผมถ้ามีนะครับ ผมจะเอาไปไล่ฟันคนเลยนะผมจะรังแกเขาให้ถึงที่สุดนะครับทุกคน ผมจะไม่ปล่อยไว้เด็ดขาดเลยนะ 150,000 โอเค เฮ้ย มันเป็นอะไรอ่ะ อ๋อ มันทำให้วิเศษขึ้นใช่ไหม ดูดิ มันเป็นเหมือนน้ำ เขาเรียกว่าน้ำไวน์ ประมาณนี้ เหมือนน้ำไวน์ แล้วมันก็มีที่ผลิตอะไร By Crystal Miner อะไรไม่รู้จักนะครับ ตอนนี้การเงินเราน่าจะนำเยอะเลยนะ ดูดิ รึบ ขึ้นเอา ขึ้นเอาเลย ดูดิ โอเค โอเค เราไปหาอัพของดีกว่านะครับทุกคน เงินเราเยอะแล้วทำอะไรก็ได้นะครับทุกคน จะเป็นไล่ฆ่าฟันเพื่อนบ้านก็ได้นะ 50,000 โอเค หุ้ย เป็นโครง โครง 50,000 เลยแหละ แพงนะ โครงเนี้ย โอ้โห มันเป็นหินนะครับ มันก็เลยแพง เอา เพลงดับ <laughs> อยู่ดีเพลงก็ดับไปนะครับ แล้วก็มาใหม่ โอเค สุดยอดไปเลย <laughs> เดี๋ยวผมอัพข้างล่างให้หมดดีกว่านะครับ ดูดิ เขามีอะไร By Steel Holder อะไรเนี่ย By Bow ที่ธนู มันเป็นธนูนะครับ เดี๋ยวผมซื้อธนูเลย 85,000 เลย รอเลย ไปเกรียนคนอีกไหม เฮ้ย เขาไฟกันวะ เขามีปัญหาวะทุกคน เขามีปัญหาวะ ใครจะ PP ใครจะ PP อะไร ใครจะ PVP สู้ผม เฮ้ย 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 นายทำเพื่อนบ้านเรา นายเข้าบ้านผิดหลังหรือเปล่า นี่บ้านเรานะ นายอย่ามาลุกล้ำเขตบ้านเราดิ พี่ไม่รู้เรื่องเลย เราฟันเข้าให้เลยนะทุกคน โอเค โห บันไดใหญ่ซะเหลือเกินครับ ใหญ่มากนะครับ แปลว่าตัว character Roblox เนี่ยมันน้อย มันตัวเล็กกว่า Minecraft นะครับ Minecraft นี่โอ้โห สุดยอดเลย ตัวใหญ่กว่านะครับ Minecraft สูง2บล็อก แต่อันนี้ดูดิ สูงไม่ถึง2บล็อกนะครับ เตี้ยมากนะครับ โอเค <laughs> เราต้องรอ 85,000 นะครับ เราจะสามารถซื้อธนูได้ แล้วจะเอาไปเกรียนคนกันนะครับ ทุกคน เราจะไปเกรียนทุกคนเลยนะ ตี 15,000 แล้วอีก 15,000 โอเค รอ หรือเราจะอัพที่ผลิตให้หมดดีกว่า ดีไหมทุกคน เราจะอัพที่ผลิตดีไหม หรือเราจะเอาอันนี้ เอานี้ดีกว่านะครับ เราไปเกรียนคนรอของผลิตนะครับ โอเค ได้แล้ว เยดโด ได้ธนูแล้วนะครับ 50 damage เลยเหรอ ครึ่งต่อครึ่งเลยนะ เราขออันนี้เข้าหน่อย ใครวะ อ้าว อ้าว อะไรเนี่ย <laughs> นายมาทำอะไรบ้านเรา นายเข้าหน่อยแล้วนายก็ไม่บอก แล้วนายก็เข้ามาเลย นายยังไม่เคาะประตูเลยนะ ถ้านายมาเคาะประตูเราก็จะเปิดต้อนรับให้อยู่นะ เรายิงเขานะครับ ยิงหัว เฮ้ย เฮ้ย ปิว ปิว เขาจะอะไรฆ่าผม ยิง เขาจะไปไหนอะทุกคน อ๋อเขาจะเข้า Nether เหรอ อะไร นายจะทำอะไร อ่ะ เรา drop ให้ อ่ะ เอ้า มัน drop ให้กันได้ไหม ได้อยู่เนี่ย นี่ไง ยิงไง ยิงไง นี่ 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 ไม่ให้สร้าง ไม่ให้สร้าง ฟันดิ ฟันดิ สู้เหรอ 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 เอาไปไหน ไปไหน ไปไหน สู้เหรอ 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 โอเค <laughs> easy มากครับทุกคน แทบไม่ได้ทำอะไรนะครับ แค่หายใจเขาก็ตายเลยครับ ดูดิ พี่เวอร์โหดเกินนะครับ ทุกคนจำไว้ พี่เวอร์โหดที่สุด เออ บอกแล้ว พี่น่ะโหดเกิน น้องๆ ไม่มีใครกล้ารบกับพี่หรอกนะ เฮ้ย แสน อันนี้คืออะไร โบ enchant ธนู enchant เหรอ ธนู OP นี่ใช่ไหม โอเค อุ้ย เท่ เท่จะจัดเลยนะ OP เลยนะ damage เท่าไหร่ โอ้ อันนี้มันเป็น damage 250 นะครับทุกคน แต่ของเราแค่ damage แค่ 500 นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ 500 50 นะครับ บวกอันนี้ไปดีกว่า คืออะไร มันคืออะไร ทำไมมันแพงจัง ไม่รู้ มันคืออะไรไม่รู้ เอ้ย ใครมายุ่งที่หน้าบ้าน ไม่มี เราร้อนเอง เราร้อนไปเองนะครับทุกคน ไปดูข้างบนดีกว่า ข้างบนน่าจะมีของถูกๆ ซื้ออยู่นะ 75,000 60,000 four window อะไรเนี่ย เฮ้ย แพงชิบหายเลยอะนะ ถึงมันจะถูกแต่มันก็แพงนะครับทุกคน เข้าใจไหม <laughs> ถึงมันจะถูกแต่มันก็แพงนะ เราซื้อไปเลยดีกว่า ซื้อไป โอ้ย เป็นกระจกยังสวยนะครับ แปลว่าข้างๆนี้ไม่มีประโยชน์นะครับ เออ เขาทำมาทำไมไม่รู้ ยังไม่รู้เลยนะครับผม แปลว่ามันมีแค่เท่านี้นะ ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรมาก อ๋อ เสียงใคร ไม่ มันก็ไม่มีใครนี่หว่า เออ มันก็ไม่มีใคร เราหลอนไปเองนะครับ อืม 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 ยิง อืม อืม แกล้งคนครับ ตอนนี้เรามาแกล้งคนกันดีกว่า เรามายิงธนูปักหัวเขาดีกว่านะครับ ปิ้ว โดนไหม เฮ้ย ปิ้ว ปิ้ว เพื่อนบ้านหนีไปหมดเลยนะครับ มีแต่เราคนเก่าๆ คนเดิม คนเก่าคนแก่ โอ้โห อ๋อ เฮ้ย บ้านเขาหล่นมาจากไหน ทำไมเมื่อกี้มันเป็นอันนี้อยู่ อ๋อ นี่ไงบ้านเรามีแค่อันนี้นะครับ ยังไม่มี pickaxe ข้างหน้าบ้านเหมือนเขานะครับ ตรงนั้น เออ เรามีแค่นี้ เรายังไม่ pro player เรายังไม่ epic พอนะครับ เดี๋ยวเราต้อง epic แล้วนะทุกคน โอเค เรามี 60,000 65,000 ทำอะไรได้ มันน่าจะทำอันนี้ได้นะครับ โอเค ปึ๊บ ไม่ได้ ไม่ใช่ อ๋อ มันเป็นไฟ โห แค่นี้ เกมมีแค่นี้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พี่เวอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม